JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ตัวเลข 1 ถึงเลข 10 กันนะคะเด็กๆค่ะจะเป็นการเรียนรู้ตัวเลขนะคะเลข 1 ถึงเลข 10 โดยการที่เรานะคะจะมานับนิ้วมือกันนะคะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะเรามาเริ่มที่หมายเลขแรกเลยนะคะก็คือหมายเลข1นะคะเด็กๆคะเลข1นะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆคะเห็นไหมเลข1นะคะจะคล้ายๆกับเสาธงเลยนี่นะคะเลข1ก็เท่ากับชูมือขึ้นมา1นิ้วนะคะ เด็กๆคะต่อมานะคะเลข1แล้วก็จะเป็นเลข2นะคะเด็กๆคะนี่นะคะเด็กๆคะนี่คือเลข2นะคะเลข2จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาตามรูปภาพเลยนะคะคล้ายๆกับชูนิ้วขึ้นมา2นิ้วเหมือนกับที่เราถ่ายรูปเลยนะคะนี่ค่ะชูขึ้นมาตามภาพที่คุณครูเมย์นำภาพมาให้ดูเลยนะคะแล้วเด็กๆก็นับ1 2แบบนี้นะคะเด็กๆค่ะต่อมานะคะจะเป็นเลข3นะคะเด็กๆค่ะเลข3จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ชูมือขึ้นมาทั้งหมด3นิ้วนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะเลข3จะมี3นิ้วนะคะเด็กๆมานับไปพร้อมๆกับคุณครูเมย์เลยนะ1 2 3นี่นะคะก็เลข3ก็เท่ากับ3นิ้วต่อมานะคะก็จะเป็นเลข4นะคะเลข4จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูเมย์จะพาเด็กๆนับนะคะเลข4นะคะก็เท่ากับมีนิ้วมือทั้งหมด4นิ้วนะคะตามรูปภาพที่คุณครูเมย์นำมาให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะนับให้เด็กๆฟังนะคะ1 2 3 4เด็กๆเอานิ้วขึ้นมาแล้วก็นับไปพร้อมๆกับคุณครูเมย์เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเลข 5 นั่นเองนะคะ เลข 5 ก็เท่ากับ 5 นิ้วนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาดูคุณครูเมย์นับนะ คุณครูเมย์จะนับให้ฟังนะคะ 1 2 3 4 5มี 5 นิ้วนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราแบมือออกทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 5 นิ้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆชูมือขึ้นมาค่ะ เราก็จะนับกันไปทีละนิ้วนะคะ 1 2 3 4 5เก่งมากๆค่ะเด็กๆค่ะเลขต่อมานะคะ ก็จะเป็นเลข 6 นะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามานับกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะนับให้ฟังก่อนนะคะ เลข 6 จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะเด็กตั้งใจฟังนะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะนับแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกับคุณครูเมย์เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเลข 7 นะคะ เลข 7 จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เลข 7 ก็เท่ากับมีทั้งหมด 7 นิ้วนะคะ ตามรูปภาพที่คุณครูเมย์นำมาให้ดูเลยนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปนับกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะนับให้ฟังก่อน1รอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังด้วยนะ 1 2 3 4 5 6 7นี่นะคะก็เท่ากับ 7 นิ้วเดี๋ยวเด็กมาค่ะ มานับตามคุณครูเมย์นะคะ 1 2 3 4 5 6 7เด็กๆค่ะเลข 7 แล้วนะคะ ก็จะเป็นเลข 8 แล้วนะคะ เลข 8 จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะมานับนิ้วให้ฟังก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8ต่อมานะคะเด็กๆนับตามคุณครูเมย์นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเลข 9 นะคะเด็กๆค่ะเลข 9 นะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะมีทั้งหมด 9 นิ้วนะคะที่คุณครูเมย์นำรูปภาพมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาฟังคุณครูเมย์นับก่อนนะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะนับให้ฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เดี๋ยวเด็กๆมานับ ตามคุณครูเมย์ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เก่งมากๆค่ะ นี่นะคะต่อมาก็จะเป็นเลขสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือเลข 10 นะคะเลข 10 นะคะก็จะมี 10 นิ้วก็เหมือนนะคะเราแบมือสองข้างนะคะก็เท่ากับมี 10 นิ้วแล้วเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะนับให้เด็กๆฟังก่อน1รอบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวเด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูเมย์เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ตัวเลข 1 ถึงเลข 10 กันไปแล้วนะคะต่อมานะคะคุณครูเมย์นะคะจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆอยากฟังกันหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆอยากฟังนะคะเด็กๆก็ตั้งใจฟังนะคะระหว่างที่คุณครูเมย์เล่านิทานเนี่ยเด็กๆคุยได้ไหมคะ เด็กๆคุยไม่ได้นะคะถ้าเด็กๆคุยเด็กๆก็จะไม่ได้ยินเสียงที่คุณครูเมย์เล่านิทานนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์จะมาเล่านิทานเรื่อง นับ1ถึง10เห็น0บ้างไหม เด็กๆอยากฟังกันหรือยัง ถ้าเด็กๆอยากฟังแล้วนะคะเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะคุณครูเมย์มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะนิทานของคุณครูเมย์นะคะมีชื่อเรื่องว่า นับ1ถึง10เห็นศูนย์บ้างไหม นี่นะคะ แล้วในหน้านิทานเนี่ยมีสัตว์อะไรเต็มไปหมดเลย ไหนเด็กๆช่วยคุณครูเมย์ดูหน่อยสิคะว่า มีสัตว์อะไรบ้างที่เด็กๆสังเกตเห็น แต่ที่เห็นแน่ๆเลยตัวใหญ่ๆนี้คือใครคะ มีช้าง แล้วมีใครอีกคะ มีเต่าด้วยแล้วก็มีใครอีก มีน้องหมาด้วยแล้วก็มีใครอีกคะ มีลูกเจี๊ยบแล้วก็มีพี่กบเต็มไปหมดเลยนะคะ เด็กอยากฟังหรือยังเอ่ย ถ้าอยากฟังแล้วนะคะเด็กๆต้องเงียบแล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูเมย์นะแล้วคุณครูเมย์จะมาเล่าให้เด็กๆฟังแล้วนะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะคุณครูเมย์นะคะจะมาเล่านิทานแล้วนะ ถ้าพร้อมเราไปเปิดกันเลยค่ะ นิทานเรื่องนับ1ถึง10เห็นศูนย์บ้างไหมนะคะเรื่องโดยคุณเกวลินกายทองนะคะส่วนภาพก็คือคุณเยาวภา จีวรรื่นศักดิ์นะคะ ดูสิคะไหนเราไปตามหาเลขศูนย์กันนะว่าเลขศูนย์เนี่ย หายไปไหน ดูค่ะเด็กๆคะตั้งใจฟังนะ ช้างหนึ่งตัว ยืนงงหลงกับเพื่อนเพื่อน กลุ่มช้างของฉันพาศูนย์ไปไหน ใครเห็นบ้างนะ นี่นะคะช้างหนึ่งตัว อยู่คนเดียวแล้วเพื่อนๆของช้างเนี่ยหายไปไหนกันหมด แล้วเด็กสังเกตไหมคะว่า เลขอันนี้คือเลขอะไร นี่ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วเพื่อนๆของช้างพาเลขศูนย์ไปไหนนะเดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่า กระต่ายสองตัวเห็นศูนย์บ้างไหม อันนี้ใช่เลขศูนย์หรือเปล่าคะ ไหนใครทราบยกมือหน่อยแล้ว ไม่ใช่นะคะไหนเรามาลองนับกันสิคะว่ามีกระต่ายกี่ตัว เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ1 2แล้วอันนี้คือเลขอะไรคะ นี่ก็คือเลข2นั่นเอง เลข2ก็มีกระต่าย2ตัว กบ3ตัวเห็นศูนย์บ้างไหม พี่ช้างถาม เอ๊ะ ไม่เห็นเลยนะเลขศูนย์ไหนเด็กๆมาลองนับสิคะว่ามีกบทั้งหมดกี่ตัวช่วยคุณครูเมย์นับดังๆเลยนะ1 2 3เลขอะไรคะเด็กๆถ้าเกิดใครทราบแล้วยกมือตอบเลยค่ะ อันนี้คือเลข3นั่นเองนะคะเจ้ากบบอกไปทางนั้นสิจ๊ะอันไหนเราลองมาทางนี้ดูสิ ยีราฟ4ตัวเห็นศูนย์บ้างไหม เอ๊เลขศูนย์อยู่ไหนนะอันนี้ไม่ใช่เลขศูนย์แต่เป็นเลขอะไรนะมาช่วยคุณครูเมย์นับเจ้ายีราฟหน่อยสิคะว่ามียีราฟกี่ตัว ไหนเราเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลย1 2 3 4นี่นะคะก็คือมียีราฟทั้งหมด4ตัวก็เท่ากับเลข4นะคะนี่นะคะเห็นไหมเลข4ค่ะนี่เลยเลข4นะ หมา5ตัวเห็นศูนย์บ้างไหม พี่ช้างถามอีกแล้วเอ๊มีหมา5ตัวจริงหรือเปล่านะไหนมาช่วยคุณครูเมย์นับหน่อยสิคะเริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ1 2 3 4 5มีหมา5ตัวจริงๆด้วยแล้วอันนี้คือเลขอะไรคะ เลขอะไรนะคะถ้าใครทราบแล้วยกมือตอบเลยค่ะ ก็คือเลข5นั่นเองค่ะเก่งมากเลยแล้วเจ้าหมาตัวนี้บอกว่า ไปทางนั้นจ้ะเอ๊ะเรามาทางนี้บ้างดีกว่าจะมีเลขศูนย์ไหม แมว6ตัวเห็นศูนย์บ้างไหม เอ๊ะมีแมว6ตัวจริงหรือเปล่าไหนมาช่วยคุณครูเมย์นับหน่อยสิคะ เริ่มจากตัวข้างบนเลยค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็6ค่ะ มีแมว6ตัวอันนี้ก็ต้องเป็นเลข6นะคะนี่เจ้าแมวตัวนี้บอกว่าไปทางนั้นจ้ะ เอ๊ะมีคนบอกอีกแล้วดูซิเราจะไปทางนี้เราเจอเลข0ไหม เป็ด7ตัวเห็นศูนย์บ้างไหม พี่ช้างถามอีกแล้ว เจ้าเป็ด มี7ตัวจริงหรือเปล่าไหนมาช่วยคุณครูเมย์นับหน่อยสิคะเด็กๆคะ เริ่มจาก1 2 3 4 5 6 7เป็ด7ตัว นี่นะคะเลข7หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เจ้าเป็ดบอกว่า ไปทางนั้นจ้ะ เอ๊ะไหนเราลองเปลี่ยนมาทางนี้ดูบ้างสิ ลูกเจี๊ยบ8ตัวเห็นศูนย์บ้างไหม พี่ช้างถามเจ้าลูกเจี๊ยบ แล้วเจ้าลูกเจี๊ยบเนี่ยมี8ตัวจริงหรือเปล่าไหนเด็กๆมาช่วยคุณครูเมย์นับหน่อยสิคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8นั่นเองนะคะเจ้าเป็ดตัวนี้บอกว่า ไปทางนั้นจ้ะ ไหนเรามาดูสิคะเราจะเจอเลข0หรือยัง เต่า9ตัว เห็นศูนย์บ้างไหม เจ้าเต่า ดูซิจะมี9ตัวจริงหรือเปล่าเด็กๆมาช่วยคุณครูเมย์นับหน่อยสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีคนบอกแล้วค่ะว่า0อยู่นี่จ้ะพี่ช้างดีใจมากที่เจอเลข0แล้วไหนมาดูสิคะว่าเลข0มันอยู่ตรงไหนนะ ว้าวว้าวว้าวช้าง10ตัวช่วยกัน ไหนดูสิคะว่ามีช้าง10ตัวจริงหรือเปล่า แล้วเจ้าช้างเนี่ยเจอเลข0หรือยัง เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10เจ้าช้างเจอเลข0แล้วนะคะเลข0จะหน้าตาเป็นวงกลมแบบนี้เหมือนโดนัทเลยนะคะเลข0นี่นะคะจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเลข10คือมี1กับอะไรคะ เลข 10 มี 1 กับ 0 นะคะนี่ค่ะ เลข 1 ก็เจอกับเลข 0 แล้วก็เป็นเลข 10 นะคะเด็กๆค่ะ นิทานของคุณครูเมย์ก็จบลงแล้วนะคะ เจ้าช้างก็ตามหาเลข 0 เจอแล้วด้วย เด็กๆวันนี้สนุกกันไหมคะ เด็กๆคะหลังจากที่ฟังนิทานคุณครูเมย์ไปแล้วนะคะ นับ1ถึง10ต่อมานะคะ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆมานับตัวเลข แล้วก็รู้จักกับตัวเลข1ถึง10กันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะบนกระดานนะคะ มีตัวเลขเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆมานับ1ถึง10รอบนี้นะคะ คุณครูเมย์จะนับให้เด็กๆฟังก่อน1รอบนะคะ นี่นะคะนี่คือเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณครูเมย์นับให้ฟังแล้ว1รอบนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆนับตามคุณครูเมย์นะคะ นับเสียงดังๆเลยนะคะเด็กๆค่ะ นับตามครูเมย์เรามาเริ่มกันเลยค่ะ1เด็กๆนับตามเลยนะคะ 2 3 4 5 6 7นับด้วยนะคะช่วยคุณครูเมย์นับด้วยนะ8 9แล้วก็10เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะเรามานับกันพร้อมๆกันอีก1รอบนะคะ เพื่อทบทวน1ถึง10กันนะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วมาเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10เลข10จะมีเลข1กับเลข0นะคะ เห็นไหมคะเลขตัวนี้ที่พี่ช้างตามหานะคะ ก็รวมกับเลข1ก็คือเลข10นั่นเอง เลข10จะมี1กับ0นะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ตัวเลขแล้วก็ฟังนิทานสนุกๆจากคุณครูเมย์ไปแล้วนะคะเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆอย่าลืมฝึกนับตัวเลข1ถึงเลข10กันด้วยนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย